สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ขึ้นอยู่กับ Geographic ที่กำลังพัฒนากันขึ้นไปในเรื่องสงครามยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งพยายามรัสเซียยึดเมืองขึ้นไปเรื่อยๆในคารีฟและได้มากที่สุด ก่อนที่จะการเลือกตั้งเสร็จสิ้นใน November ของสหรัฐอเมริการะหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดน ทรัมป์ก็ยังนำอยู่ในอีก ห้า เดือนจากนี้เป็นต้นไปใน swing state อยู่นั้น จะยังต่อเนื่องไปได้จนถึงวันเลือกตั้งหรือไม่ โจไบเดนพยายามที่จะพลิกกลับมาโดยแสดงถึงการขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทุก ชนิดของการค้ากับจีน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญที่จะต้องเก็บจากสินค้าจีนที่เข้ามา อย่าลืมว่าตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์แล้วการเก็บภาษี และทรัมป์ก็ได้ประกาศในการหาเสียงใหม่ว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเขาจะเก็บภาษี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ กับประเทศจีนในสินค้าที่เป็นสิ่งที่เข้ามาในสหรัฐอเมริกา จะเป็นการก่อสงครามหนักมากยิ่งขึ้น และการเก็บภาษีนั้นจะทั่วทุกอนูแน่นอนไม่ใช่จีนอย่างเดียว ทั้งยุโรปก็จะโดนในสิ่งที่อเมริกาแพ้อยู่ในเรื่องของเทรดการค้าอยู่ นี่คือภาพรวมของเชิงอนุรักษ์นิยมในการปลุกกระแสอยู่ที่จะให้เป็นผู้ชนะของโดนัลด์ทรัมป์และการหยุดสงครามที่จะเกิดขึ้น เขาจะหยุดทุกอย่างกับนาโต้และทำให้ อี ยู จะหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นในปัญหาเศรษฐกิจ ฉะนั้นอยู่ที่สีจิ้นผิงไปยุโรปมาแล้ว จะมีการเชื่อมสัมพันธ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปอย่างไร และที่อเมริกาประกาศเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุตสาหกรรม อี วี และแคนาดาก็จะเริ่มเก็บ ออสเตรเลียหรือประเทศอื่นๆ ที่ทุกคนแข่งขันทางเรื่องของโลจิสติกในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้กับจีนก็จะเก็บภาษีหนักยิ่งขึ้น ก็ตกอยู่กับภูมิศาสตร์แถบนี้ทั้งหมดครับใน Southeast Asia ในอาเซียน ซึ่งจีนนั้น diversify ฐานผลิตออกมาทั่วโลกแน่นอน เพราะหัวหอกของการโฆษณาจาก ห้า ปีจากนี้ของสีจิ้นผิงก็คือลิเธียมไอออนที่จะส่งออก และอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี โดย บี วาย ดี เป็นผู้นำธง และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็คือหัวเว่ย ลงทุนหนักไม่ได้ร่วมกับใครอีกละ จะใช้ตัวเองเป็นบทบาท และ consumption consumer คือ make in China ไปทั่วโลก นี่คือภาพรวมนะครับ ที่คำว่า over capacity ที่กระทรวงการคลังของสหรัฐได้ใช้อยู่ในเจเน็ต ยาเรน และสกัดกั้นเก็บภาษีทุกชนิด แต่ยิ่งเก็บผู้ที่ ถูกผลกระทบโดยตรงก็คือผู้บริโภคของยุโรปเองและอเมริกา เพราะจีนนั้นพัฒนาในวัตถุดิบของเขาและภาคผลิตของเขาเป็นชั้นไฮเอนด์ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เริ่มต้น เพราะผู้ซื้อจะเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพของจีนนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น แม้แต่การแข่งขันในรูปของโทรศัพท์โมบายหัวเว่ยและบริษัทอื่นๆเป็นสิบบริษัทลุกตลาดคืบของอุตสาหกรรม Tech เอ ไอ และในอุตสาหกรรมของ mobile ทั้งนั้น และ เอ ไอ จะเป็นสงครามยิ่งใหญ่ การเติบโตเริ่มต้นขึ้น และพันธมิตรของอเมริกาที่จะพยายามดึงให้เงินก็ประมาณช่วยเหลือ ห้าหมื่น ล้านในสมัย โจไบเดนนี้ แน่นอนครับ Intel ได้มากที่สุด แล้วก็ ที เอส เอ็ม ซี จากไต้หวัน แล้วก็ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ในอุตสาหกรรมของ Sony แล้วก็ Samsung ทั้งหมดที่จะเข้าไปลงทุนใน Tech Stock ในอเมริกาเพื่อจ้างงานของคนอเมริกันตามความต้องการนั้น รองรับแต่ค่าแรงต่างกัน สาม เท่า ก็ต้องดูแล้วครับจากนี้เป็นต้นไป ใครจะเจ็บตัวจากนี้ชัดเจน และสงครามการค้าเริ่มต้นเข้มข้น วัตถุดิบ commodity ต่างๆ นอกจาก ของ กลุ่มน้ำมันแล้ว Energy แล้วยังมีกลุ่ม commodity อื่นนะครับ คือทองคำมีความต้องการสูงมากของ Central Bank ทดแทนสกุลดอลลาร์ และกลุ่มของแน่นอนคือเหล็ก copper ลิเธียมที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและองค์ประกอบภาคผลิตอุตสาหกรรมต่างๆ ของพวก Cloud Property ของ Data Center และในเรื่องของ Component Net Compound คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นที่จะต้องใช้อุตสาหกรรมเหล่านี้ในภาคผลิต และต้นทุนจะแพงขึ้นอย่างรวดเร็วจากนี้เป็นต้นไปแน่นอน นี่คือสิ่งที่เงินเฟ้อยัง maintain ไม่ทางที่จะลดลงได้ง่ายๆ และยิ่ง maintain ดอกเบี้ยยาวนานอย่างเฟดก็จะกระทบในอุตสาหกรรมต่างๆ ของอเมริกาเองในอนาคตแม้แต่ยุโรปเอง ใครจะเป็นผู้ cut ดอกเบี้ยก่อนในเดือนหน้า อี ซี บี จะ cut ก่อนหรือไม่ แล้วเฟดจะ cut ในเดือน September หรือไม่ นี่คือภาพรวมของการคงทน คงดอกเบี้ยเอาไว้นะครับ กระทบธุรกิจ small business ต่างๆ ที่จะล้มละลายลงได้แน่นอน นี่คือภาพผนวกรวมทั้งหมดของ geographic globalization ที่เงินทุนเคลื่อนย้ายเข้ามาแล้วแน่นอน และจะเพิ่มบทบาทหนักหน่วงและมากยิ่งขึ้น โถมเข้ามาธุรกิจในอุตสาหกรรมจีน จีนนั้นที่ทุกคนกลัวคือ Bubble Property นั้น เขาทุ่มงบมหาศาล เจ็ด ล้านล้านหยวนที่จะเกื้อหนุนในธุรกิจของอุตสาหกรรม Property ทั้งหมด โดยภาครัฐท้องถิ่นเข้าไปซื้อและปล่อยให้เช่ากับภาคประชาชนในราคาที่ย่อมเยา ก็กลุ่ม Property ของจีนนั้นจะหลุดพ้นไม่เกิดฟองสบู่แตกเหมือนสมัย subprime crisis อเมริกาที่เกิดขึ้นใน สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด แน่นอน นี่คือภาพรวมนะครับ ฉันเจาะประเด็นเรื่องการ overweight กลุ่ม Energy กลุ่ม Property ทั้งหมดนั้นต้องลดถอยลงไปและเพิ่มงบประมาณ portfolio เข้ากลุ่ม เอ ไอ Chip Supplier Supply Chain ทั้งหมด และอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่จะแข่งขันสูงมาก และไทยจะเป็น hub monitor ในการส่งออกแถบนี้ทั้งหมด โดยอุตสาหกรรมบริษัทจีนจะลุกเข้ามาตั้งแถบนี้ทั้งหมดแข่งกับอุตสาหกรรมของ Tesla เอยหรือแม้แต่ Microsoft Intel ที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมชิป Supplier Supply Chain ทั้งหมดที่ อเมริกาพยายาม diversify แต่บริษัทต่างๆของอเมริกาก็หนีไม่พ้นยังต้องการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมจีนมากที่สุด เพราะเอื้อประโยชน์มากที่สุดในเรื่องของโครงสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Intel แล้วก็ของ เอ เอ็ม ดี แม้แต่ของไต้หวันนะครับ ที เอส เอ็ม ซี ก็ diversify ลงทุนมาแถบนี้ทั้งหมดนะครับ ในเวียดนามทั้งในอินเดียก็แล้วแต่ นี่คือภาพรวมเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีการค้าที่จะเกิดขึ้นสงครามการค้าอย่างหนักหน่วง นี่คือภาพรวมให้ดีนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะสิ้น First Half ในเดือน June นี้ในสิ้นไตรมาสสอง Earning Result ของไทยก็น่าจะดีขึ้นจากธุรกิจการท่องเที่ยวและการส่งออก ฉะนั้นจะเห็นชัดเจนการลงทุนจะเกิดขึ้น และเก็บสะสมหุ้น buy back share buy back equity มากกว่าแล้วอยู่ในสะสมสกุลทองคำแทนเงินดอลลาร์ที่จะค่อยๆเสื่อม จีนนั้นขาย พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมา ห้าหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญและคงจะทยอยขายขึ้น และทำให้เงินหยวนนั้นอ่อนค่าที่จะดีในธุรกิจการค้าแน่นอนนี่คือภาพรวมผู้ที่จะมีผลกระทบหนักก็คือสหรัฐอเมริกาในอนาคตแน่ หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องมาดูแล้วครับ เลือกลงทุนให้ดี Overweight เข้าไว้ในกลุ่มธุรกิจหลักคือกลุ่ม Banking กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เอ ไอ กลุ่มอุตสาหกรรม Healthcare และกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนทั้งหมด โซลาร์เซลล์ โซลาร์ฟาร์ม พลังงานแสงอาทิตย์ คือเกา จี พี เอส ซี บี กิม เลือกลงทุนให้ดีนะครับ portfolio ศึกษาให้ดีและลงทุนจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ การ consolidate และวันนี้เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องของ สี่สิบ สว ก็คิดว่าน่าจะรับต่อให้คุณพิชิตชื่นบานลาออกไปแล้ว เพราะการพิจารณาต่างกันของนายกเศรษฐานั้นเจอมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ ห้า วงเล็บ หก ในการแต่งตั้งผู้ที่ไม่มีความเหมาะสมในจริยธรรมของในข้อบทกฎหมาย ลองดูให้ดีนะครับ แต่จังหวะ consol เก็บหุ้น Banking เก็บหุ้นอุตสาหกรรม Tech เอ ไอ ทั้งหมด เก็บหุ้นโรงพยาบาลที่เป็น Medical Care ทั้งหมด และอุตสาหกรรม ต่อไปในอนาคตหนีไม่พ้นแล้วครับ กลุ่ม Insurance แต่หุ้นมีน้อยเลือกให้ดีนะครับ สิ้นปีแรกนี้จะเห็นชัดเจนใน June SET Index ทะลุพันสี่ได้แน่ และจะอยู่ใน พันสี่ร้อย ถึง พันสี่ร้อยสี่สิบ จุด ก่อนที่จะครึ่งปีหลัง จะเงิน flow ไหลเข้ามา Overweight Equity และ Share Buyback กับในกลุ่ม Banking กลุ่มโรงไฟฟ้า กลุ่มอุตสาหกรรม Tech เอ ไอ ทั้งหมด เลือกลงทุนครับ เจอกัน พันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พันหกร้อย จุดเป็นอย่างต่ำในสิ้นปี สวัสดีครับ